สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ Poyja มารีวิวชั้นจัดระเบียบสีขาวอันนี้ให้ดูกันค่ะ ชั้นอันนี้ Poy สั่งซื้อมาจากแอป Shopee ตอน flash sale ราคาแค่ 9 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นราคาขายปกติจะอยู่ที่ประมาณ 50 บาทนะคะ Poy สั่งซื้อมา 2 อันค่ะ จริงๆแล้วตอนราคา flash sale เนี่ยซื้อได้คนละ 1 ชิ้นนะคะ แต่ Poy ใช้สิทธิ์ของคุณพ่อบ้านซื้อมาอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าชั้นอันนี้เอาไว้ใส่อะไรได้บ้าง มาดูที่ตัวชั้นกันก่อนนะคะสำหรับพลาสติกจะเป็นพลาสติกแบบธรรมดาค่ะ ไม่ใช่พลาสติกแข็งนะคะ จะมีลิ้นชัก 2 อันอยู่ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีช่องใส่ของเยอะเลยนะคะ ขั้นแรกเดี๋ยว Poyja ติดสติกเกอร์ตกแต่งชั้นอันนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ พอตกแต่งแล้วก็ดูน่ารักขึ้นเยอะเลยนะคะสำหรับชั้นอันแรกนี้ Poyja ไว้ใส่พวกเครื่องเขียนค่ะ ที่ช่องนี้จะไว้ใส่พวกปากกานะคะ ส่วนตรงนี้จะไว้ใส่วาชีเทปกับแม็กค่ะ ตรงนี้ก็ไว้ใส่วาชีเทปนะคะ ช่องนี้เอาไว้ใส่สกอตเทปค่ะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ใส่กาวกับคัตเตอร์นะคะ ที่ลิ้นชักชั้นล่าง Poyja จะไว้ใส่พวกวาชีเทปค่ะ ส่วนที่ลิ้นชักชั้นบนก็ไว้ใส่กระดาษโน้ตกับสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ที่ด้านบนสุดจะไว้วางคลิปหนีบกระดาษกับนาฬิกานะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้ก็จัดของได้เป็นระเบียบขึ้นเยอะเลยนะคะ แถมดูน่ารักด้วยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ชั้นอีกอันนึงกันต่อนะคะ สำหรับอันนี้ Poyja เอามาใส่พวกอุปกรณ์เสริมของ iPad นะคะ อันนี้ Poyja ก็ติดสติกเกอร์เอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาเริ่มจัดกันเลยนะคะ ที่ช่องนี้ Poyja เอามาใส่ Apple Pencil ปากกา Stylus Goojodoq แล้วก็สายชาร์จ Apple Pencil นะคะ ส่วนที่ช่องนี้จะเอามาใส่เมาส์ค่ะ แล้วก็ช่องที่เหลือ Poyja เอามาใส่พวกหูฟังบลูทูธนะคะ อันนี้เป็นหูฟัง QCY T1 ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหูฟัง QCY T2C นะคะ AirPods ค่ะ หูฟัง Redmi นะคะ แล้วก็หูฟัง Xiaomi ค่ะ ส่วนที่ด้านบน Poyja มาวางลำโพงบลูทูธนะคะ อันนี้เป็นลำโพงรูป A Peach ค่ะ อันนี้เป็นลำโพง Xiaomi นะคะ ต่อมามาดูที่ลิ้นชักกันบ้างค่ะ ที่ลิ้นชักชั้นล่างนะคะ Poyja มาใส่สายชาร์จ iPad ค่ะ แล้วก็สายชาร์จ Apple Pencil อีกอันนึงนะคะ ส่วนลิ้นชักชั้นบนก็จะเอามาใส่ power bank ค่ะ แล้วก็จุกซิลิโคนถนอมปลายปากกา Apple Pencil นะคะ นี่ค่ะจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ของได้เยอะแล้วก็เป็นระเบียบมากๆเลยค่ะ ก็ถือเป็นชั้นจัดระเบียบที่ทั้งน่ารักแล้วก็คุ้มค่ากับราคานะคะ ยิ่งถ้าเป็นราคา flash sale ก็ยิ่งคุ้มค่ะสำหรับใครที่ไม่รีบใช้นะคะ ถ้า Poyja เจอราคา flash sale อีก Poyja จะมาส่งข่าวนะคะ Poyja ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของ Poy เอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ